นั่งข้างกู โอเคครับมาเจอกันอีกแล้ว
ไม่ใส่กูอะไรวะ
<coughs> หูว่างไอ้สัตว์ โอเคครับมาเจอกันนะครับผมวันนี้ มาอยู่กับผมคนเดิม Cha ChanGz ครับวันนี้จะมาตี ชิว สามัญ <laughs> ไปได้มา อันนี้มันไม่อันนี้ยังไม่เกี่ยวอันนี้เก็บไว้อย่าบวกผิดนะมึง วันนี้อยู่กับพี่บิ๊กครับผมพี่บิ๊กจะมาให้เป็นกำลังใจข้างๆเนี่ย ส่งเสียงดิศาสตร์
บวกเลยไม่ส่งนะบวกเลย
เอาเลยนะ อันแรก ชิว เรียบร้อยแซดบวกหนึ่งโคตรเฮีย
เป้งเป้งแฉะ คือมึงเหรอเมื่อกี้
บวกหนึ่งครับผม แซดอันที่สองครับผม
<laughs>
<laughs>
ทำไมมันไปไวจังวะ
เรียบร้อย เอาติดเหรอ
ติดดิ
อีกอันหนึ่งแล้วกัน อันที่สองครับผม เอ้ยติดเลยบวกหนึ่งสองอันเพื่อน
ขายเลยขายเลย
ขายก็เฮียแล้วเราต้องบวกห้าเพื่อนบิ๊ก
โอ้บวกห้ามัน เลขไม่ค่อยโอ้เลยอ่ะ
เรียบร้อย งานหยาบหัวร้อน
ไม่ร้อนเด็ก
มึงจะบวกเปล่า
ไม่บวก
<laughs>
เดินเด็กขยับเด็กชูดเด็ก
เดี๋ยว ขยับนิดนึง โหเหี้ยร้อนเลยกูล้านหนึ่ง หมดไปแล้ว โคตรเหี้ย เรียบร้อยบวกสอง ต่อเลย เรียบร้อยบวกสาม มือกำลังขึ้นเพื่อนบิ๊ก เรียบร้อยบวกสี่ ยังไงดีเพื่อนบิ๊ก
ชัดดิชัดดิ สวดดิสวดก่อนสวดก่อน
เรียบร้อยแตกไอ้สัส
ขอสูตรก่อนไม่มีสูตรเลยอ่ะ
โอ้ย โคตรเหี้ยหัวร้อนเลยกู ไป แล้วก็เจ๊งอีกคลิปหนึ่งครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เก็บไว้หลายๆหลายๆคลิปค่อยทำเป็น render คลิปเดียว มันสั้นไป